สวัสดีค่ะพี่ๆกันน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมแบบ Dandy's World กันยูฮู
หนูขอเป็นตัวนี้ ตัวไฟ ช่วยเหลือพี่ได้น้ำเนอะ
แต่น้องอ่ะ
เย้ขอบคุณเด้อ
โอ้ยมีตัวนี้ด้วยพี่ชอบตัวเนี้ย มันฮิวเพื่อนได้แสดงว่าตัวนี้มันต้องไปไกลแน่นอน
ไปนั่นไงพี่หนูขอเป็นตัวไฟได้ไหมอ่ะ มันสามารถ
ได้แต่น้องต้องให้พี่เป็นด้วยนะ
ได้
เพื่อนมีอุปกรณ์พิเศษคือแบบหมุนแป๊บนึงอ่ะแต่มันใช้ได้แค่หนึ่งครั้ง
แล้วหนูขอเป็นเหมือนพี่ได้ไหมตัวยืดอ่ะ
ได้แต่น้องต้องมี
อุ้ยเก็บด้วยดิ ถุง อะไรอ่ะ พี่แอบ
ไม่แอบ
หนูเป็นสายล่อเก่ง ใช่ไหม พี่เราเล่นเท่าไหร่อ่ะ พี่คะเราอัดทิปเท่าไหร่
อีกสองละอีกสองครั้งก็จะปิดแล้ว
เหรอ แต่พี่เหลือเท่าไหร่อ่ะ โอเค ทำไมซื้อไวจัง เออเอลซิงกีเอเอลจิงกีเอเอลจิงกีเอเอลซิงกี เอเอลซิงกี
ออกโอสติงกี้ออกโอสติงกี้
เอลจิง เอลจิงกีเอ
ออกโอสติงกี้
เอลจิงกี พี่ไปไหน
ไปหาหมุน
เหรอ ไปหาหมุนเครื่องเหรอ ดึกกัน ทำไมสูงไปจังเลย เข้าแล้ว พี่เล็กมันอยู่ไกลมากเลย พ่อช่วย
กูช่วยกู ตัวยืดช่วยอยู่
เราซื้ออะไร
ไม่มีอะไรจะซื้ออะ ไปหาเก็บซื้อเอาดีกว่า
ตอนนี้ซื้อได้ปะ ไม่ซื้อ
มีคนซื้อแล้วอ่ะ
ตัวไหน
เราก็จะไม่ได้หัวนอนแล้วนะถ้าเกิดมีคนซื้อ เราจะไม่สามารถเจอตัวนี้ได้แล้วเราก็จะไม่ได้หัวนอนเลย
หนูต้อง5ครบหนูต้องเอา100ชั้น
เราตั้งแต่ อุ้ยด่านี่แหละเป็นอย่างหายนะที่ทำให้ทุกคนตาย
อันนั้นไอตัวยืด ฉันโมโหกับไอตัวยืดเลย
โอ้
พี่อย่าไป
โอ้ยมันเกินไปเปล่า
เกินไปไหมไอ้หนู
ตัวยืดเลยนั่นน่ะ
ใช่ เกินไปเปล่า พี่เก็บอะไรอ่ะ เสียมาอะไร
เพื่อน เสียเลือด
เสียเลือดเหรอ
ใช่
แม่หนูมีลูกอมอันเดียวอ่ะ
พี่หมดแล้ว
ของหนูมันยังไม่หมดหนูไม่อยากกินหนูเก็บไว้ตอนที่พลังหนูหมด ด่าไป พี่มีคนให้หัวใจคือไอหัวเค้กกับ มีสตรอเบอรี่ ใช่ไหม
แต่เราว่าตัวอุ้ย คือสุดท้ายเราไปรอที่ลิฟต์เลย
ปะแต่หนูอยากเก็บน้ำมัน
แต่เขากำลังช่วยล่ออยู่ดีเพื่อนใจดีมาก
พี่ ใช่เขาใจดีจริงๆเลย พลังจะหมด วิ่งเข้าลิฟต์ก่อน หนูจะรอกลกว่าเพื่อจะมาครบ
เข้ามา เพื่อนจะครบแล้วเนี่ย ใครอะคะใคร ขาดน้องแล้วไม่เข้ามาเนี่ยเห็นไหมให้ตัวเสียแรงขึ้นมายื่นน้อง
นี่ไงหนูอยู่นี่
ความโลกอะ
หนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่ไม่เห็นเหรอ พี่ด่าใครอะ
ด่าน้องดิ
เอ้าด่าทำไมอะ
ก็น้องมีแค่น้องตัวเดียวที่เขาช่วยยื่นน้องอะน้องไม่เข้าทันทีเลย
หนูไม่ได้ทำอะไรเลย ด่านี้เอกแหละ
ที่เบื่อด่านี้
ได้น้ำมันฟรี ไม่เจอ หนูไปก่อน ฮ่าฮ่า เดิน
น้องเศรษฐีตอนนี้เราเล่นไปชั้นที่4แล้วเนี่ยจะถึงชั้นที่5แล้วนะไม่ชั้นที่3แล้วเนี่ยจะถึงชั้นที่5แล้วนะ
แล้วก็เจอตัวอะไร
ตัวนอนมั้ง
ไม่ต้องได้
ที่คาดคะเนนะ
ห้าเหรอ จะถึงชั้นที่ห้าแล้วเหรอ
ใช่
อันนี้ก็เสร็จแล้วเหรอ จะถึงด่านบอสแล้วใช่ไหม
อุ้ยเสร็จเร็วมากไปแล้วที่ลิปลีไป ลิปลี
หนูไม่อยากวิ่ง หนูไม่อยากวิ่งเหมือนพี่ หนูซ่อนเก่งหนูต้องแอบ ที่เก็บน้ำมันเหรอ เฮ้ยเก็บด้วยดิ พี่อยู่ไหนอ่ะ ตอนนี้ไม่มีพายตายเลยใช่ไหมพี่
ใช่ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงเลย หรือไม่อาจจะเพื่อนอาจจะเกมแล้วก็ได้
ไหนขอดูหน่อย อุ้ยเหลือเยอะอยู่นะพี่ เหลือเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวพี่หมุนเครื่องสุดท้ายเอง
โอเคหนูตัว
อุ้ยเพื่อนก็เสร็จแล้วเรารอเพื่อนดีกว่า
ใช่ เขาบอกว่า จริงเหรอ
เราไปรอเพื่อนดีกว่าไปเลย
พี่อัดคลิปไหม
พี่อัดอยู่ตอนนี้พี่กำลังเดินเล่นอยู่
โอเคเข้าลิฟต์ก่อนเพื่อน
เพื่อนเสียเลือดแล้วตอนนี้
ใคร ใครอ่ะ โหพี่เก่งมากเลย
เหลือ นี่เหลือ2อันนี้เหลือ3อันนี้2อันนี้3
เขาช่วยเพื่อน
นี่เหลือ 1ไพ่ตัวนี้เขาหิวให้ พี่ไม่อยากให้เขาตาย
ตัวไหน ตัวไหนอ่ะพี่
พี่จะซื้ออันนี้เก็บไว้เลย
หนูซื้อตัวนี้เก็บไว้
พี่ซื้อเก็บไว้
หนูซื้อตัวนี้แฮะ
ชั้นที่4แล้วน้อง
ใช่ อัดคลิปตั้งนาน
ว้าวได้เจอเพื่อนเล่นเก่งแล้วทีนี้
ใช่เนาะแล้ว
ต่อไป มีกี่อัน
โอ้ห้า สี่อันไม่ใช่หรอ
ไม่5อัน
แส
หมุนทั้งหมด5อัน
ดงว่าต้องเจอกับตัวนอนใช่ไหม
ง่ายยัง
เจอตัวไหน โอ้หมุนหลายเครื่องมาก
เครื่องเสร็จแล้วอย่างง่ายๆได้
พี่ตกใจหนูไหม
ไม่พี่กำลังหมุนเพื่อนอยู่
จ้าเอตัวเอง อย่า
ไม่มีหรอมั้ง โอ้ยเพื่อนเสียไปเลือดแล้วหนึ่ง
พายอ่ะ น่าจะเป็นตัวเค้กเนี่ย อยู่ตรงนี้ หนูยังไม่ตายพี่ไม่ตายพี่เก่งมากเลย พี่หนูเก่งไหมหนูไม่ให้เพื่อนตายเลย
อือฮึ
เฮ้ยเหลืออีสุดท้าย พี่เก็บอะไร
ไป
หนูไปด้วย รีบอยู่ไกลมากพี่
ไม่ไกล
ไม่ไกลเหรอ เหลืออีกคนนึง
ยากครบแล้ว
ชั้นที่5องค์นี้เอาเพชรเอาเพชร
เอาช่างไฟฟ้าได้ไหมอ่ะ
เอาไฟฟ้าเถอะ ตัวนี้เอาไว้ทำ
แต่ช่างไฟฟ้ามันจะได้ไม่มืดนะ
ตอนนี้ถึงมืดแล้วเหรอ
ไม่กลัวพี่กลัวแบบเปิดไปแล้วมันจะมืดอ่ะ แยง แต่ไม่เป็นไรพ่อแย่งเพื่อช่วยเราก็อย่างน้อยก็มีไปอย่างน้อยก็ดี
ยัง ใช่นะ เราจะเจอกับตัวอะไร
เสียงล่ะ
ไม่รู้
เสียงอะไรเดิน
ไอหัวสตรอเบอรี่ ฮะไอหัวสตรอเบอรี่จริง
Oh no I cannot
ทำไมมันมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
หนูเจอไอหัวสตรอเบอรี่แล้วแต่ทำไมมันโผล่มานี่อีกอ่ะ หนูงงมากเลย
น่าจะตายเร็วมากเลยนะเนี่ย
ใครอะ พี่ไม่รู้เลยเหรอ พี่
พี่เจอครั้งแรก
เจอครั้งแรกเลย
พี่เจอครั้งแรกก็ตัวนี้แหละ
หนูเจอแล้วนะตั้งนานแล้วอ่ะ โอ้ นี่เลย โอ้เมื่อกี้อย่างอร่อยอร่อยอ่ะ
อุ้ยเสียงน่ากลัวอยู่นะ ตัวไป
ใช่เกิดทีเดียวตายเลยเหรอ
เกิดทีเดียวเราตายนะแต่น่าจะ ตัวอื่นอะ
พี่เจอครั้งแรกหนูเจอตัวนี้มานานแล้วใช่ไหมพี่ พี่เสียงยังไง พี่เสียงน่ากลัวไหม
ไม่ เฉยๆเสียงเกมมาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแล้วแต่เขาจะกำหนดว่าเสียงเขาจะเป็นแบบไหน
หนูก็เฉยๆ
อุ้ยจะผ่านแล้วเนี่ยโอ้เปิดเร็วมาก
พี่ระวังนี้ด้วย อุ้ยเกือบตาย พี่หนูเกือบตาย พี่หนูเกือบตายจริงๆหัวใจวายมาก
อุ้ย อันนี้เหลือสองโอ้โหสตรอเบอรี่ยังไม่ตาย อันนี้อุ้ยเฮ้ยทุกคนหัวใจมีแบบไม่ลดเลยอ่ะไม่ลดอยู่นะแต่บางคนอ่ะลดอยู่
เฮ้ยเราจะได้ชั้นที่6แล้วเย้ ดีใจดีใจ
อุ้ยพี่ชั้นที่6แล้วเนี่ย โอ้ยเล่นจนปวดหลัง
หนูก็ปวดคอเหมือนกัน
พอเถอะ เล่นต่อไปกันต่อ
เราจะเล่นให้มันจบเลยนะคะทุกคนถึงด่านบอสใจไหม
ไม่เลยเราจะเล่นไปถึงชั้น40เลยอะถ้าเกิดมันไหวอะ <gasps> ตอนที่พี่ตายเพราะด่านตัวนี้แหละ เนี่ยน้องไม่เคยสัมผัสด่านนี้เลย ก็อย่างเห็นอะ นี่ไม่ออก ไม่มีอะไรออกหมุนเลย
เฮ้ยเหมือนตัวนี้เลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนตัวที่ตัวดอกไม้ปีศาจที่เล่นที่หนูเล่นคนเดียวอ่ะเล่นกับเพื่อนอ่ะตัวนี้เลยสวนสัตว์ดอกไม้ที่เขามาดูอ่ะ หนู พี่เห็นครั้งแรกไหม แล้วมีตัวอะไรอีก
พี่เห็นตั้งนานแล้วพี่เจอพี่เห็นแค่เนี้ยพี่ก็รู้แล้ว
พี่จบเหรอ
พี่ไม่น่าเก็บเลยอ่ะพี่อย่าเก็บให้ตัวหัวอันนั้นเก็บมากกว่าน่าจะได้ช่วยเพื่อน เฮ้ยเปิดเร็วมาก
เปิดเลยจริง แสดงว่าเราต้องถึงแน่ๆเลยถึงด่านบอสใช่ไหม ใช่ไหมพี่
อุ้ยยังไม่ตายยังเหลือครบ
โห เก่งมากเลยเพื่อน เก่งมากใช่ไหม
ใช่ จะอัดไปเรื่อยๆชั้นที่7แล้ว
เราไม่พี่หนูไม่ตายเลย
พี่อันนี้พี่จะเก็บไว้ดันที่หลัง พี่ตื่นเต้นอ่ะเป็นชั้นแรกพี่ชั้นที่จริงๆพี่เลยกลับมาไปชั้นที่9เลยนะ
แล้วก็เจอ
นี่ยังไม่ถึงสลับพี่ โอ้โห6เครื่องฆ่าเถอะนะ
ถึงว่ามันเป็นแบบนี้นี่เอง
น้องอย่าวิ่งในห้องอย่าวิ่งอุ้ยลืมไปนี่ไม่ใช่เพื่อนนี่ไม่ใช่น้อง
งาน ชัดเจนเลย ขี้โกงจริง พี่บุ๋มขึ้นอย่างสงบเหรอ
ใช่พี่กำลังหมุนขึ้นอย่างสงบสงบ
สวัสดีพี่
สวัสดีน้อง
พี่ไม่ตกใจเลยเหรอ
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร ตัวอะไรเสียงอะไร ตัวอย่างเสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างพี่เคยได้ยินเสียง นี่เนี่ยมันดูเหมือนก็จะด่านบอสเลยอ่ะ
คนตายแล้วก็ให้หัวใจ
น้องหวานนะว่าเขาจะตาย ตัวนี้อีกเครื่องนึง
อะไรอ่ะ
พี่ใช้เครื่องนี้ให้มันหมุนเร็วกว่าเดิม
อีกนิดเดียวหนูขอ
ใช่อะไรอ่ะ เขาบอกว่าเพื่อนเดินอ่ะ
ฮะ เขาบอกว่าเลย เหนือสะเอี่ยม
เคปกัง ไปรอที่ลิฟต์เลยไป เดี๋ยวเพื่อนหมุนเสร็จนั่นพี่บอกแล้วว่าเราไปรอที่ลิฟต์เลย
หนูก็รู้อยู่ แต่หนูไปไม่
พี่จะไม่เก็บเทปแบบขาดเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
พี่อยากให้หัวสตรอเบอรี่ฮิวเพื่อนดีกว่าแบบไปซื้อของอ่ะ เพราะบางคนก็จะตายเข้าใจไหมความรู้สึกพี่อ่ะ
สตรอเบอรี่กินขนมแล้วก็มีหัวใจมีหัวใจสองแล้วก็ ห้าสตรอเบอรี่ให้คุณ
เอ้า ไม่หนูคนอ่ะไม่มาเร็ว
เข้ามาเลย
เกือบไม่ทัน
เฮ้ยเราแล้ว
ชั้นที่8
คือตอนนี้มันไม่ มันพี่
โอ้พี่ซื้อนี่แหละ
พี่ซื้อได้เหรอ ซื้อไปไหน
พี่จะเก็บไว้ อันนี้มันเหมือนลดราคาอ๋อใช่เพราะเราเพื่อนเราลดราคาเพราะจริงๆปกติมันจะ100 บาท น้องเศรษฐีเราไปชั้นที่8แล้ว พี่ขอเล่นแบบนี้นะ โอ้ย
หนูด้วย
ทุกคนเราตื่นเต้นมากเลยนะคะเอ้ยเปิดลิฟต์แล้ว โอ้โหชั้นเดิมอีกแล้ว
มันก็ชั้นเดิมปกติไม่ใช่เหรอพี่ หนูเคยเล่นมานานแล้วอะ
โอ้ยมีตัวหลอกด้วยเกือบ
เจอเหรอ
แย่ไม่เก็บหรอก
มา
โอ้มีทั้งหมด6เครื่องเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ไม่เคยเปลี่ยน
โอ้โอ มีเพื่อนเก็บผิดเอาน้องเก็บอ่ะ
ใช่
สำหรับหน้า
หนูจะไปเก็บยังไงหนูเก็บผิดอ่ะ ถ้ามันหายไปก่อนถึงจะเก็บ
มีเพื่อนออกจากเกม
ไผ่
โอ้มีเพื่อนยังไม่ออก
ยังไม่ออกเลย
น่าเสียทีตอนนี้พี่ชั้นที่8แล้วเนี่ย
โอเคมันหายไปแล้ว โอ้ชัดเจนเลยมันเก็บผิดจริงด้วย โหเสร็จไวมาก
โอ้ ตลกอ่ะตอนที่เพื่อนเขาล่ออยู่อะ
ช็อกโกแลตใจ กินน้ำมัน เพื่อความทำสะ
ตอนนี้นะคะเราเล่นไปชั้นที่8แล้วค่ะ ตบมือให้กันเลยค่ะ
หนูหัวเราะ สวัสดีพี่หนูล่อมาหาพี่
น้องยา
ไม่มีค่ะพี่ พี่เหมือนหมุนด้วยกันเลยอ่ะ พี่เหมือนหมุนด้วยกันเลยอ่ะ
ยังไม่ได้หมุน
ใช้ปูนะพี่ พี่ใช้ปูพี่หมุนด้วยกัน หนูเห็น
โอเค เครื่องสุดท้าย
รอที่ลิฟต์เลยไหม
มันหมุนอยู่ไปรอที่ลิฟต์เลย
ปะลิฟต์อยู่ไหนอ่ะ
แต่พี่มาพี่รู้
รู้ตั้งนาน
นี่ไงอุ๊ยเกือบเก็บ พี่เกือบ
หนูเก็บไปแล้วหนูไม่รู้ว่า หนูขอโทษได้ไหมพี่
ไม่เป็นไร
หนูจะรอว่าเพื่อนจะมาไหม
ย่า
ย่า
ชั้นที่9
ว้าวหัวใจ
โอ้มีแต่คุณโรคหัวใจอ่ะเจ๋ง
หนูไม่
เอาหัวใจจ้าหัวใจสำคัญที่สุดแล้ว
เขาว่าหนูเหลือหนึ่งหัวใจหนูเหลือสองหัวใจค่ะ
ย่า
นี่ได้หัวใจ
ทุกคนได้หัวใจเต็มเลย
ใช่ไหม
ย่า
ดีใจ
เปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
หัวติ้วเลย
อะไรฉันนี้ละ ไป เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาตัวยืดมาหาอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
ตัวยืดอะไรอ่ะ
ตัวยื่นหัวสุ่มมาดิ
หัว
พี่เพื่อนตายแล้ว แต่เพื่อนตายชั้นที่9ได้ไหมอ่ะ
อุ้ยเกือบเก็บอ่ะ เกือบเก็บเลยอ่ะนี่มันไม่มีนี้ อย่า
เสียงอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนมีคนเก็บอ่ะเพื่อนเป็นคนเก็บอ่ะพี่
อุ้ยเพื่อนเก๋ ไม่เป็นไร
อย่าด่าเพื่อนเลย
ใช่แต่ตอนนี้เราไปทางนั้นไม่ได้นะ
เก็บพี่ตรงนี้ยังไม่ได้หมุนเลยเนี่ย
ก็หมุนอยู่
นี่ไง
มันหมุนให้แล้วเนี่ย
อุ้ยมีอะไรด้วยอันนี้สัตว์อะไรอ่ะ
สัตว์ประหลาด
เหรอ
ใช่สัตว์ประหลาดกำลังฆ่าเพื่อนอยู่
อีกแล้วเหรอ
ไม่นะตัวยืดจะตายแล้ว
ใช่เหรอ อะไรเหรอ
เกือบมันเกือบฆ่าน้อง
สองหัวใจ พี่สองหัวใจแล้ว หนูอ่ะสองหัวใจ ใช่ไหมคนอย่างหนูต้องสองหัวใจ ใช่เหมือนหนูเลย เราเล่นได้ชั้นที่9แล้ว
เพื่อนตายเกือบไปหมดเลยอ่ะ แต่ทุกคนคะขออนุญาตดูตรงนี้หน่อยนะคะ3 4 5 6โอ้ยเหลือ6ก็พอได้อยู่6 ก็เครื่องพอดีแหละเครื่อง
พอได้อยู่
อันนี้ก็เป็น5อันนี้ก็จะเป็น4เราจะหมุนเครื่องตรงนี้ด้วย
นี่ไงตัวนี้ที่เพื่อนเก็บอะ
อย่าเก็บ
หนูเก็บ
อย่า
เนื้อไม่ได้เก็บ ทำไมมันยุ่งเยอะ อะไรอ่ะ อย่า
ปัง
ระวังน้ำ พี่เกือบเก็บไหมหนูก็เกือบเก็บเหมือนกัน
พี่จะไปช่วยเขาหรอแต่ตอนนี้พี่ไม่เห็นร่อนเลย
หนูไม่อยากช่วย
แต่พี่จะช่วย
พี่ช่วยเองนะ
ได้
หนูสองหัวใจ
พี่ก็เหลือ2แหละแต่พี่จะช่วยเพื่อน
แสดงว่าเราต้องเริ่มต้นใหม่แน่
ได้ตัว
นั่น สองหนึ่งหัวใจแล้วเนี่ย ใครตาย เข้าลิฟต์ เข้าลิฟต์ก่อนเพื่อนเด้อ ว้าย
บ๊ายบาย พี่ตาย